สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันอีกแล้วค่ะกับอีสานพาแซ่บค่ะพี่น้อง ก่อนสินอนพี่น้องอาบน้ำอีหยังเรียบร้อยนอนไปแล้วค่ะ หิว หิวค่ะ แกงไตปลาตั้งแต่เมื่อเช้าแต่ไม่ได้กินเลยนะคะ กินอย่างอื่น <laughs> แกงไว้ซื่อๆ กินอย่างอื่นค่ะพี่น้อง บัดนี้หิว แกงไตปลาผู้ใดว่ายอดแย่ อีสานพาแซ่บว่ายอดเยี่ยม แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บค่ะพี่น้อง มา มา ไผสิว่ายอดแย่ อีสานพาแซ่บว่ายอดเยี่ยม มันแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวกินหยังก็แซ่บพี่น้อง มา มา แกงใส่บักเขือ เป็นลูกๆ พี่น้องค่ะ แฮงอุ่นแฮงแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวฮ้อนๆ กินกับขนมจีน แซ่บคัก เนื้อมะม่วง มะม่วงเปรี้ยว